ครับผม คันนี้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบยังไม่ทันติดนะแต่เป็นรอยแต่ว่า สลัก สลักลูกสูบ มันติดก่อนนะมันล็อก อ่าเดี๋ยวผมจะดูดออกเนาะ แรกว่าจะ นึกจะถ่ายแค่นั้นเองผมดูดออกมานิดนึงแล้วเนี่ย กับอุปกรณ์บ้านๆเนาะ ดูดสลักลูกสูบก็จะมีของผมนะ อันนี้ผมใช้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีเครื่องมือดูดลูกสูบขายนะ ถ้าตอนนี้ไปสั่งซื้อเอาง่ายกว่า ถ้าถ้าเผื่อไม่ไม่ดัดแปลงนะ ครับ อุปกรณ์ก็จะมีเนาะ ของผมที่ใช้นะก็จะมี นี่น็อต จะเป็นหกเหลี่ยมหัวกลมนะ ครับอันนี้ผมก็ได้มาจากรถยนต์เนี่ย มันจะเท่ากับตรงนี้พอดีเนี่ย มันจะพอดีกับขนาดของสลักลูกสูบสิบสามมิลนะครับ อ่าแล้วก็เป็น เนี่ยเป็นบูทปอกก็สวมอย่างเงี้ย นี่ ครับ เป็นอันนี้ผมก็ใช้แกนโชคทำ อ่ะอันนี้เป็นแกนโชค มาตัด เรามา อ่าครับผม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพวกบูทเพื่อรอง เวลาเกี่ยวมันสุดนะ ประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลย อ่าเทคนิคของผมนะ เทคนิคที่ผมใช้นะครับ อ่าผมจะ ผมจะขยับ สองฝั่งนะ ยังไงอ่ะคือ ตอนนี้มีเครื่องมือขายนะ ครับ อ่า ผมจะ ดูด ดูดขยับก่อนหนึ่งที สมมติอ่าแล้วก็ ผมก็จะสลับฝั่ง เพื่อจะดูดออกมาจริงจังเลย อ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยนะที่ผมใช้ อันนี้อันนี้ผมดูดมานิดหนึ่งแล้ว ก็นึกจะถ่ายคลิปแค่นั้นเอง ก็นี่นะ อันนี้ก็เป็นบูท ปั๊บเข้าไป มันก็เข้ารูเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องดูวัดขนาดความยาว ของเกลียวเนาะที่มันเหลือเนาะ เราใช้ตรงนี้ ปั๊บเห็นไหมมันก็ได้อีกนิดนึง มันค่อยเปลี่ยน นะ นี่ ปั๊บ เราก็ต้องใช้ เพราะเขาหัวเป็นหัวหกเหลี่ยมนะแล้วไป จับฝั่งนี้ อ่าครับผม อ่า เกี่ยวเป็นอีหยังวะ มันคือฝืด ไม่เป็นไร นี่นะ ยิงเอาก่อน ก็ประมาณนี้นะเนี่ย ครับ มันก็จะเข้าเราก็ต้องจัดจัดทรงมันหน่อย ของแฮนด์เมดก็ต้องจัดทรงแต่ถ้าเป็น ของที่ซื้อก็ มันจะ พอดีพอดีเลย ก็ประมาณนี้เนาะเราก็จะหมุนเข้าไป ครับ แล้วก็หมุนเขาจะค่อยๆขยับออกมา อ่า ครับ นี่นะครับโอเค เรียบร้อย อ่าครับผมพอเราดูดลูกสูบออกเสร็จแล้วเนาะมันจะมี รอย อ่าตรงปลายก้านเนาะ เราก็ต้องเก็บ เรา เราต้อง ต้องเก็บนะครับ อ่าจะด้วยวิธีไหนก็ได้ จะขัดจะเจียหรือจะอะไรแบบไหนก็ได้ จะถูๆใช้กระดาษทรายอะไรถูก็ได้แล้วแต่ไม่มีผิดมีถูก อ่าเพราะว่านี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนาะ ถ้าให้ดีที่สุดคือเปลี่ยนไงเปลี่ยนทั้งก้าน นะครับแต่อันนี้คือตามงบประมาณเนาะ อ่าอันนี้เราผมจะใช้อะไรเก็บล่ะก็ผมมี นี่อ่า ปั๊บผมมีเครื่องเจียร์สายอ่อนนะผมก็จะใช้ อันนี้ดอกเป็นดอกอันนี้ก็จะเก็บด้วย เก็บด้วยดอกสีดอกเก็บละเอียดเนาะ มันอาจจะไม่โฟกัสหรอก อันนี้ ผมก็จะ ทำการ เจียแต่งเข้าไปในรูนี้ เอ้าไม่ตรงรู แทงผิด นี่ก็จะแต่งให้ ให้สลักสูบเนี่ยสลักอ่าสลัก สลักมันเข้าได้ลื่นปื๊ดนะตอนนี้มันติดอยู่นะ อ่าครับผมวิธี การของผมก็ประมาณนี้นะ ดีที่สุดคือเปลี่ยนครับ แต่ไม่เปลี่ยนก็ตามงบประมาณ